สวัสดีครับผมบีบอยชีโน่นะครับ ก่อนไปดูคลิปนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูท่ากันเลยครับผม ท่านี้ชื่อว่าท่า Cross Indian step นะครับ ก็จะเป็นสเต็ปแรกของ B-boy B-girl ที่จะทำกันเวลา Toprock นะครับ ท่า Cross Indian step หรือว่าท่า two step นะครับ ก็จะเป็นท่าที่สเต็ปไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวา โดยการเอาขาไขว้กันเป็นกากบาทนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ วิธีการวางน้ำหนักนะครับ เราก็จะวางน้ำหนักเท้าแบบใช้เขย่งเท้าไปข้างหน้านะครับ โดยเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ กระโดดหนึ่งนะครับ จังหวะที่สองให้ก้าวขาขวาเฉียงไปทางซ้ายนะครับ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้านะครับ เราจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เราจะยืดตัวไปข้างหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บยันกลับมานะครับ เสร็จปุ๊บไปจังหวะที่สามนะครับ ยืดตัวไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับ ใช้เขย่งเท้าเล็กน้อยนะครับ แล้วยันกลับมาเป็นจังหวะที่สามกลับมาสี่นะครับ มือนะครับ เราจะใช้มือทั้งสองข้างนะครับ ในจังหวะที่หนึ่งเราจะทำเป็นมือเหมือนสวัสดีแบบชาวจีนนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นจังหวะที่หนึ่งกระโดดหนึ่งมือประกบด้วยกันแบบนี้นะครับ เป็นจังหวะที่หนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บจังหวะที่สองพอเราก้าวขาขวาให้เรากางแขนออก แบบนี้นะครับ คว่ำมือลงนะไม่หงายนะ คว่ำอย่างนี้ เป็นจังหวะที่สองครับ กลับมาจังหวะที่สามกลับมาเหมือนเดิมนะครับ จังหวะที่สี่กางแขนออกไปอย่างนี้นะครับ หนึ่งลำตัวจะตรงนะครับ จะไม่บิดนะครับ ให้เป็นหนึ่งหน้าอกตรงสอง สาม สี่ ตามจังหวะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งนะครับ เร็วๆนะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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  มือนะครับเราจะทำได้อีกแบบก็คือทำเป็นแบบควงมือนะครับเราจะเรียกว่า hand roll เป็นกำมือแล้วก็ควงอย่างนี้ครับ เราจะนับเป็นจังหวะ หนึ่ง and สอง สาม and สี่กลับมาหนึ่ง and สอง สาม and สี่ กลับมานะครับ เวลาเราทำนะ เราไม่จำเป็นจะต้องนับว่ามันหมุนกี่รอบ แต่ให้เรารู้จังหวะว่าเป็นหนึ่ง and สอง สาม and สี่ นะครับ ก็คือไม่ต้องคิดว่ามันต้องหมุนกี่รอบ แต่จำจังหวะให้ได้นั่นเองนะครับ เวลาเราทำลองดูนะครับ ตามจังหวะลองฟังดูนะครับห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง and สอง สาม and สี่ หนึ่ง and สอง สาม and สี่ หมุนไปเลยนะครับสอง สาม and สี่ หนึ่ง and สอง สาม and สี่ โอเค hand roll นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นจังหวะเร็วนะครับ ตามจังหวะเพลงนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง and สองสาม and สี่ห้า and หกเจ็ด and แปดตึกตึกปะตึกตึกปะตึกตึกปะตึกตึก ท่าต่อไปนะครับเราก็จะเป็น Cross Indian step แบบว่าเปลี่ยนเลเวลนะครับจากสูงลงต่ำนะครับเราก็จะเริ่มจากการทำปกติหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่เสร็จแล้วเราย่อเข่า ประมาณนี้นะครับ และ ย่อลงไปมือขวาแตะพื้นนะครับมือซ้ายยกขึ้นเป็นจังหวะที่สองกลับมาจังหวะที่สาม ก้าวขาซ้ายไปมือขวายกมือซ้ายจับพื้นนะครับเป็นจังหวะที่สี่กลับมาหนึ่ง สอง สาม สี่น้ำหนักเหมือนเดิมนะครับเอนตัวไปด้านหน้าให้น้ำหนักมาอยู่ที่ขาที่ก้าวไปข้างหน้านะครับ กลับมาหนึ่ง สอง สาม สี่กลับมาข้างบนได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เดี๋ยวลองทำช้าๆห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ย่อหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเราสามารถทำท่า hand roll นะครับแล้วก็กางแขนนะครับกับท่าที่ ลงไปเลเวลต่ำแบบแตะพื้นได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง and สอง สาม and สี่ย่อห้า and จับ เจ็ด and จับ ช้าๆห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง and สอง สาม and สี่ย่อห้า and หก เจ็ด and แปดขึ้นมาหนึ่ง and สอง สาม and สี่ ห้า and หก เจ็ด and แปดนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเร็วดู
Yeah, I'm burning it up. You should be turning it up.
จบไปแล้วนะครับกับท่า Cross Indian step นะครับหรือท่า two step นั่นเองนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับมันมีแค่สี่จังหวะเราก็จะทำได้ทั้ง variation ที่เป็นแบบยืนแล้วก็เป็นแบบลงข้างล่างนะครับก็จะมีทั้งแบบหมุนมือหรือ hand roll กับแบบไม่หมุนมือนะครับลองฝึกแบบไม่หมุนมือก่อนทำให้คล่องนะครับแล้วลองทำ hand roll นะครับมันจะเพิ่มจังหวะ add จังหวะเข้าไปให้เราทำดูสวยขึ้นคล่องตัวขึ้นแล้วก็มี variation ที่แตกต่างมากขึ้นนะครับยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับผมไปนะครับบ๊ายบาย cut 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 peace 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 peace.